สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโออีกแล้วในช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะโอมาอยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกอีกแล้วนะคะ เพื่อจะพาทุกท่านชมสวนผลไม้เนื้อที่สองไร่นั่นเองนะคะ ซึ่งสวนผลไม้แห่งนี้นะคะ มีผลไม้ที่ปลูกอยู่มากมายหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะลองกองมะยงชิดมะม่วงกระท้อนนะคะ และอื่นๆอีกมากมายหลายชนิด แต่ว่าโอจะพาทุกท่านชมรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้เป็นแบบไหนนะคะ บอกก่อนว่าลักษณะของที่ดินตรงนี้นะคะ ติดถนนด้านหน้านะคะ เป็นถนนลาดยางสาธารณะ ซึ่งจะติดถนนเนี่ยกว้างประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร แล้วก็ลึกเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อย กว่าเมตรนะคะ รวมแล้วก็คืออยู่บนเนื้อที่สองไร่นั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีบ่อน้ำเพื่อให้เราใช้ประโยชน์ใช้สอยได้บนสวนด้วยนี่มีบ่อน้ำให้ใช้ด้วยนะคะ แปลงนี้นะคะทำเลดีมากๆเลย อยู่ในชุมชนขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านล้อมรอบอยู่ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะไฟฟ้าประปาเนี่ยเข้าถึงแล้วด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองแค่ประมาณ หก กิโลเมตรก็ถึงที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านบุ่งเข้หมู่ที่เจ็ดนั่นเอง ที่ดินแปลงนี้เดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ ขับรถมาง่ายมากเลยนะคะ ใกล้กับภูกระเหลี่ยงซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเอง แล้วก็ใกล้กับวัดดังๆอีกหลายแห่งมาก บริเวณล้อมรอบตรงนี้นะคะ ล้อมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสาลิกา น้ำตกนางรองนะคะ น้ำตกวังตะไคร้หรือว่าเขื่อนขุนด่านที่เป็นขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายกนะคะ แปลงนี้ห่างจากวัดหลวงพ่อปากแดงประมาณ แปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดินทางสะดวกมากๆนะคะ โรงพยาบาลใกล้ๆนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมลักษณะของสวนแห่งนี้เป็นแบบไหนไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะนี่อ่ะ ก่อนอื่นก็จะเริ่มจากถนนด้านหน้านะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนที่ห่างจากถนนศรีนาวาเข้ามาประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะคะ อ่ะหรือว่าจะนับจากถนนหลักที่วิ่งระหว่างภูกระเหลี่ยงกับถนนศรีนาวาเนี่ยค่ะ ห่างกันประมาณ หนึ่งร้อย เมตร แปลงที่เราจะขายนะคะ ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยอ่ะส่วนอันนี้จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ อ่ะส่วนที่ดินแปลงที่เราขายก็อยู่นี่นี่เลย เป็นสวนผลไม้นะคะนี่ ด้านหน้าจะเป็นถนนลาดยางแบบนี้ ด้านในเนี่ยเข้าไป หมู่บ้านหรือว่ามีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ แล้วก็รอบๆบริเวณเนี่ยคือจะเป็นภูเขาทั้งหมด ตรงนี้อากาศดีมาก แล้วก็ผลไม้ที่อยู่บนสวนแห่งนี้สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าได้ทั้งเรื่องอากาศแล้วก็เรื่องของดินด้วยนะคะ ตอนนี้โอกำลังจะเดินเข้ามาด้านในสวนแล้วนะคะ จะมีการล้อมรั้วชัดเจนแล้วก็มีประตูนี่เลยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลหินตั้งนะคะอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก หรือหมู่เจ็ดนั่นเองนี่ล้อมรั้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสวนผลไม้นะคะ ที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดนี้คือมีต้นมะม่วงนะคะเห็นไหมมะม่วงกระท้อนนะคะ แล้วก็มีเงาะ มีทุเรียนเดี๋ยวพาไปดู น้ำที่เราเห็นขังอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ฝนตกไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ฝนหยุดเราก็เลยถ่ายต่อ นี่เลย โอจะให้ทุกท่านชมเนาะ ลักษณะของที่ดินแปลงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าติดถนนอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตร หรือเกือบเกือบ สามสิบ เมตรนั่นเองนะคะ ความลึกก็ประมาณหนึ่งร้อยกว่าเมตร อ่ะ ด้านหน้าของ ที่ดินแปลงนี้จะมีต้นไม้ที่ปลูกอยู่คือมีมะม่วงนะคะ แล้วก็มีพฤกษาสามรส แล้วก็มากระท้อนตรงนี้ อันนี้กระท้อนทั้งหมดเลย อ่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ถนนส่วนตัวแล้วกันเนาะไม่ไม่ได้เรียกว่าส่วนตัวหรอกเป็นถนนทางเข้าในที่ของเราเองเจ้าของเนี่ยจะมีที่ด้านหลังด้วยนะคะก็เลยมีบ้านปลูกอยู่ด้านหลังแต่ไม่ได้รวมบ้านนะคือถ้าเกิดว่าเราซื้อขายตามที่บอกไปคือในเนื้อที่สองไร่เนี่ยจะมีช่วงที่เป็นสิ้นสุดเดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้โอให้เริ่มจากด้านหน้าก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูต้นไม้ที่อยู่บนสวนแห่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นกระท้อนนะคะกระท้อนทุกต้นให้ผลผลิตแล้วนะคะแล้วก็ต่อมาตรงนี้ค่ะอันนี้จะเป็นต้นเงาะนะคะเงาะเนี่ยมีหลายต้นมากนี่เลย เงาะโรงเรียนปีนึงเก็บได้หลายตันนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเงาะทั้งหมดเลยนี่ที่เราเห็นอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาเลาะไปเรื่อยๆเนาะ เรายังอยู่ในดงกระท้อนกับเงาะผสมกันอยู่นะคะ <laughs> นี่เลยพอเราหลุดจากตรงนั้นมาเราก็ยังจะมาเจอต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้น เงาะโรงเรียนเหมือนเดิมนี่ เดี๋ยวจะพาออกไปจากตรงนี้นะคะมีต้นทุเรียนด้วยที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงาะนะคะนี่เงาะทั้งสวนเลยเยอะมาก เงาะแล้วก็จะมีลองกองมีมะยงชิดนะคะ มีทุเรียน อ่ะอย่างอันนี้นะคะเป็นต้นมะไฟค่ะนี่ต้นใหญ่มากให้ลูกแล้วนะคะ แล้วก็ต่อมาฝั่งนี้นะคะจะเป็นต้น นี่มะยงชิดพันธุนเกล้า แล้วก็อันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นใหญ่เลยคือทุเรียน ทุเรียนมีอยู่ต้นหนึ่งให้ลูกเยอะมากนะคะ แต่ละปีเนี่ยให้ห้าสิบหกสิบลูกเลย นี่ แล้วก็มีลำไย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นลำไยใหญ่มากเลย มีหลายต้น โอก็เดินออกมาตรงถนนนะคะ นี่ ถนนทางเข้าบ้านนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าทางเจ้าของนั้นได้มีการขายสวนแห่งนี้แล้วก็จะมีการเข้าออกจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะไม่เข้าจากตรงนี้แล้ว ลูกค้าที่ซื้อแล้วนะคะ ตรงนี้เหมาะมากๆเลย คือสามารถทำ ทำเป็นบ้านพักอาศัยบ้านสวน หรือว่าจะทำเป็น สถานที่พักผ่อน หรือจะทำธุรกิจเกี่ยวกับรีสอร์ทบ้านพักบ้านเช่าได้หมดเลยนะคะ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เราเดินมา ตั้งแต่เริ่มเข้าจากรั้วเนาะนี่อยู่ตรงนี้ นี่ทุเรียนต้นใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ตายแล้ว มีอยู่สองต้น มีต้นมะไฟมีชมพู่นะคะ ข้างใน เดี๋ยวพาไปดู มีบ่อน้ำด้วย ตอนนี้นะคะโอเดินเข้ามาได้เกือบ จะสิ้นสุดของที่แล้วนะคะอ่ะ อย่างตรงนี้นะคะ จะเป็นต้นลองกอง มีชมพู่นะคะ แล้วก็มีกระท้อน มะยงชิดด้านหลังเนี่ยมีอยู่หลายต้นมากเลย นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราเดินมานะคะ โอเค ด้านหลังจะเป็นวิวภูเขานะคะ เห็นไหมมองเห็นวิวเขาตรงนี้เลย บรรยากาศดีมากนะคะ ตรงนี้ใกล้กับ อ่าเป็นที่ป่าไม้ นี่ จุดสิ้นสุดของที่ก็จะอยู่ประมาณตรงต้นไม้ตรงนี้นะคะ ด้านในเนี่ยมีหมาก็เลยจะไม่เดินไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นลองกอง ลองกองด้านหลังมีอยู่หลายต้นมากนะคะ นี่ ที่นี่นะคะมีการวางเรื่องระบบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจากสวนนะคะ ถ้ามีการล้นก็จะมีการเจาะร่องนะคะ ลงไปที่บ่อน้ำ ซึ่งจะมีบ่อน้ำธรรมชาติอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย นี่ด้านหลังก็จะมีบ่อน้ำใช้ส่วนตัวนะคะ นี่มีการเก็บน้ำได้ บรรยากาศดีมากนะคะ ลักษณะเป็นแบบกึ่งป่ากึ่งสวนผลไม้นะคะ แบบอยู่แบบเงียบสงบ แบบไม่ได้อยู่ในชุมชนที่แออัดหรือว่าแบบชุมชนใหญ่มากนะคะ แต่ก็มีเพื่อนบ้านเข้าออกตลอดนะคะ ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวค่ะ ลักษณะของสวนก็จะประมาณนี้เลยนะคะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบแปลงนี้อีกนะคะ ลาไปก่อนค่ะ